สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปาย มื้อนี้ยายพรสวีเดนก็ยังอยู่อังกฤษได้จ้ายัง บ่ได้อยู่สวีเดนจ้ามาเที่ยวอังกฤษ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไป ที่ทำงานของน้องสาวจ้าพอดีเพิ่นขับรถมารับเนาะเฮาก็เลยสิไปเบิ่งนำเพิ่น แถวนี้มันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งจ้ะมันเป็นท่าเรือ ที่ว่าเรือลำใหญ่ๆข้ามไปประเทศฝรั่งเศสไปประเทศเยอรมันน่ะแม่จ้ะ
งามงามโอ้ยคนก็จะแม่นหลายเนาะ ไป อาจจะไปซื้อกับข้าวได้จ้ะ ไปซื้อกับข้าวโอ้ยทั้งนี้ก็เป็นเขาเด้อพี่น้องทั้งนี้ก็เป็นเขา ฝั่งนี้ก็เป็น เขาพี่น้องอยู่กลางหุบเหวเด้อค่ะ ทางนั้นก็เขาพี่น้องเป็นปราสาทอยู่ข้างบนเนาะเป็นพระราชวังเก่าอยู่ข้างบน ฝั่งนี้ก็ เขา เมืองอยู่กลางหุบเขานะคะ อันนี้เมืองอยู่กลางหุบเขาค่ะพี่น้อง ช้อปปิ้งเด้อพี่น้อง ช้อปปิ้งในห้าง โอ้ผลไม้นะคะผลไม้73.75 พาว เดี๋ยวฮะ We do Thai Mart today อันนี้1 พาว1 พาวมันจักบาทพี่น้อง1 พาวมันเท่าไหร่ ฮะ
ไปทางไส สิซื้อบ่ในนี่หรือว่าสิไปร้านมันถือแต่ว่าร้านมันถือมันบ่มีผักงามสิบ่มีเนื้องามเบิ่งซะก่อนเบิ่งแต่เนื้อซะก่อน
เออ เอาร้านมันถือป่ะ อ๋อเฮาบ่ได้
เอาอันใด
นี่ไงนี่ไงอันนี้อะไรเนี่ย ไส้กรอกลาวตัวนี้โอ้ไส้กรอกอีสาน เออเหมือนไส้กรอกอีสานเลย พี่น้องคือไส้กรอกอีสานเลยนี่ไหมเนี่ย คือเลยเหมือนไส้กรอกอีสานบ้านเราเลย อันป้ายเหลืองๆนี่คือลดราคาแม่นบ่พี่น้อง <laughs>
สเต็ก เดี๋ยวสิกินสเต็กหรือว่าสิกินไทยอาหารไทยหรือสิอาหารสเต็ก
โอ้ไส้กรอก อาหารไทยบ่ บอกวินเซนต์ว่ากินอาหารไทยไหม
มันบ่ไม้ดอกมันถาม
ไส้กรอกเหมือนไส้กรอกอีสานเลยพี่น้องโอ้ ฮะ กิน ง่ายๆนี่ล่ะอาหารบ้านเฮาง่ายๆ
Korea,
นี่
Lamb.
มันบ่มีเตาย่างบาร์บีคิว โอ้ยสวยงามพี่น้องปราสาท สวยแต่ว่ามาช้าเลยบ่ได้ขึ้นหม้องนี้นะ เขาปิดแล้ว จะงามแฮง งามงามงาม งามงาม